มาดูบอทนะครับผมของ สวนสัตว์นะครับบอทรถม้านะครับอุ้มคนนะครับ ฝากทีมงาน เช็คด้วยนะครับผมฆ่าแล้วไปประมาณ ยี่สิบสามสิบ รอบแล้วนะครับก็เหมือนเดิมครับเดินมาให้ค่ายิ้มแบบมีความสุขนะครับผมผู้คุม ผู้คุมกฎนะครับผมตำไทย กิลด์สวนสัตว์เซิร์ฟสองนะครับ สวนสัตว์เซิร์ฟสองนะครับย้ำด้วย นะดูเดี๋ยวมาอีก เดี๋ยวมาอีกรอบ ถ่ายมือถือเนี่ย ของผมนี่สดใสนะครับไม่มีโปรกงโปรแกรมเลยนะน่ารักมากเป็นผู้เล่นที่น่ารัก ง่วง เราจะมาดักตีอลินะครับนะแต่พอเจอเจอ พี่คนนี้เขาเข้านะครับแหมขยันเหลือเกินนะครับ ในช่วงเวลา เอ่อ ตีสี่นะครับผมขยันเหลือเกิน เนี่ยครับมาอีกแล้ว เนี่ยครับ ตำไทยครับเหมือนเดิมมาให้ฆ่าเรื่อยๆ เพราะจะไปอุ้มอุ้มรถม้า อ่ะ
เฮ้ยแบกโคตรร้ายเลยอ่ะแบกอะอยู่กับเซียวหมีสองคนดูดิ ดิสเก่าอ่ะ
เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวก็มาให้ฆ่าอีก
เฮ้ยแล้วมีใครบอกเสี่ยวหมีให้เขามายังเนี่ย
เขาไม่มา
เขาจะไปอยู่เสือครับ
เสือ
อ๋อ
เนี่ยผมผมแปะผมแปะไว้ในดิสเก่าอ่ะลอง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 ดูอะ เช็คกันไป
ไปอยู่เสือกันกี่คนอ่ะ
ประมาณสามสี่คน
น่ะรอดูรอบต่อไปอยู่นะครับ
เออมาร์คก็ไปด้วยมั้ง
จะไป
ผมพยายามดูซ้ายขวาอยู่นะหลุดอะไรมีอะไรหลุดหรือเปล่า
จะไปตีมั่งมีหรือเปล่า
อะไรนะพี่
มาอีกแล้วนะครับเนี่ย
เอ้ยอีกาลาตีเหรอ
เนี่ยมาอีกแล้ว ฝากทีมงานเช็คด้วยนะครับเป็นแบบนี้ผมฆ่าทั้งคืนนะครับเนี่ย
ลองเช็คคลิปด้วยนะ